สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้เรามาไหว้พระแม่ลักษมีกัน สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ชื่ออะไรจ๊ะหนู
ชื่อแนนค่ะ ก็วันนี้มางานอีเวนต์กับเจ๊หมีก็เลยว่า เจ๊หมีพามามู
<laughs>
ใด
ใช่ มันใกล้นะคะ วันนี้เราอยู่ที่พระแม่ลักษมีเกสรพลาซ่าเนาะ
ๆใช่
พาน้องแนนมามูค่ะ มูงานเนาะ งานเงินนะคะ
มูงาน
ปีหน้าน้องเขาดวงขึ้น ฉันพอดีดูหมอเป็น นะคะ ติดต่อมานี่เล่นตัวนะคะ
ใช่
แม่นอยู่
ตัวหนูยังไม่รู้เลยนะคะ ว่าปีหน้าดวงขึ้นอยู่ดีแบบเจ๊หมีทักมาวันนี้มีงานก็อ่ะมา แล้วเจ๊หมีก็บอกว่าปีหน้าดวงขึ้นหนูก็เลยบอกว่าอ้าวหนูเหรออะไรอย่างนี้ก็เลยแบบอ่ะ
ปีหน้า
พามามูงานหน่อย
อยากได้อะไรก็จะได้ แฟนงานเงินได้หมดนะคะแนนปะ เดี๋ยววันนี้เราเสริมความปังเน้นเรื่องเงินนะคะ จุดรับธูปอยู่ตรงนี้นะคะ แม่หมีนะคะ เป็นเทพที่สวยรวยเก่ง แล้วก็มีรักเดียวนะคะถ้าเจ้าชู้อย่ามาขอนะคะ แม่ไม่ปลื้มเหมือนกับว่าถ้าเราไหว้อะแม่ก็จะเลือกคนให้เหมือนกันอย่างเพื่อนฉันอะเขาโสดมานานแล้วเขาก็มาขอ แม่ก็คัดคนให้ เรื่องคัดคนก็ได้นะ ถ้าเราคุยหลายๆคนไม่ผิด เพราะเลยไม่ได้คอมมิตไม่ใช่ว่าแหมต้องมีคนเดียวก็เราคุยอยู่ 3-4 คนก็ได้แล้วบอกแม่คนไหนดีก็ขอให้ใช่อย่างเงี้ยได้ คนที่ไม่ดีก็ขอให้แม่เลือกให้ได้ชัดเจน สมมติอยากได้ ผู้ชายไม่เจ้าชู้หล่อรวยต้องบอกให้ครบ มีคนได้นะ ต่างชาติก็ได้นะ เอาแนนบอกว่าคิดไม่ถูกแล้ว อยากเวอร์100 ล้าน คุณเส้น100 ล้านเราก็ขอ100 ล้าน <laughs> เขาขอ100 ล้านเขาได้200 ล้านนะจ๊ะ แล้วเขาก็สร้างศาลเลย อ่ะขอพรตามกันได้เลยนะคะ ใครอยู่ไกลๆขอตรงนี้ได้เลย จิ้มจิ้ม อุ่นให้ด้วยนะ เอาอบเลยค่ะ น้องแนนเขาชวนฉันเล่นแบบ TikTok แบลๆอ่ะถึงจะแล้วแซวนางว่าตัวจริงคือแบลมากใส่มากแบบหน้าเหวี่ยงเวอร์
ไม่ยิ้มก็คือเป็นอีกคนหนึ่ง
เออ จริงๆนางแบบเล่นนี่กันเล่นนั่นกันส่วนแซนหน้าใสมากแต่อ้าปากมานี่คือแรงมากสลับกัน
จริง
อ่ะอันนี้มูเสร็จแล้วก็มานั่งกินแบบเบาๆเนาะ จะได้แยกย้ายแล้วเหนื่อยมากแบบไปอีเวนต์มากินชาแล้วก็กินขนมปังเล็กน้อยอ่ะเดี๋ยวเราลาไปรับประทานอาหารก่อนนะจ๊ะบ๊ายบาย
น่ากินมาก
เอออร่อย กินกับชาเลิศ